สวัสดีค่ะพี่น้องไปหาอุปกรณ์ หมกหนูอีกกันพี่น้องบัดนี้ พอดีคลิปนี้ได้ปีมาแล้วเนาะ ปีมาหลอกกำลังเดินทางไปหากลับขึ้นไปบอกเล่า มาเอาอยู่นี่ เพราะว่าฟันรอบบ้านว่าซั่น ตอนนี้เรานั่งถ่ายอยู่เฮือนพุ่นพี่น้อง นี่ได้แล้วพี่น้องหยวกหยวกหยวกเอาปันหยวก พวกก็สิบ่ได้เอาเมียบ้านไปไล่ซอยเล่าเดี๋ยวกลับขึ้นไปบอกเล่า มาเอาอยู่นี่ เพราะว่าฟันรอบบ้านว่าซั่น ตอนนี้เรานั่งถ่ายอยู่เฮือนพุ่นพี่น้อง นี่ได้แล้วพี่น้องหยวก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 ขาวๆพุ่นน่ะหยวกขาวๆหยวกขาวๆเอาบ่กล้วยเอาหยวกวิธีเอาหยวกพ่อไง หยวกหยวกเอาเป็นกำลังใจให้กันบัด สีอ่อนอ้อมอ้อมมาพังบ้านเด้อพี่น้องบัดนี้เพราะว่าตอนว่าหันไปอยู่ทั้งหัวนา อยู่หัวนาอยู่พี่น้องเพิ่นสวัสดีค่ะพี่น้องไปหาอุปกรณ์ หมกหนูอีกกันพี่น้องบัดนี้ พอดีคลิปนี้ได้ปีมาแล้วเนาะ ปีมาหลอกกำลังเดินทางไปหาต่อไปหาแล้วฮอ ด่วนด่วนจีด่วนจีพี่น้องด่วนจี ไปขี่บรรยากาศรอบบ้านนั่นพี่น้อง เย่ให้พ่อใหญ่เอาไห้มาสั่นว่าอุ้ยต้นมะขามพี่น้อง มะขามมะขาม โอ้ดกแห้งพี่น้องมะขามมันปีนี้จะหมากยังไงรุ่นแล้วปีนี้ ได้รุ่นแล้วมะขามสุ่ม จะหมากยังไงได้พี่น้องพุ่นล่ะ โอ้บุ่มบ้องแล้วลงแล้วใบตองแกให้เสียวไรเว้ย เอาทิมไว้นี่ไรใบตอง มันแท้แน่นอนเลยนี่ขาวปันหยวกคุณล่ะ ว่าสิมาเอาพอตามาเอาให้เอาใบตองซัดลงไปหัน นี่เอาซัดลงไปนี่ตา ขาหากล้วย ไปเงี้ยกำลังเสียวไปเงี้ยกำลังสิโคนลง หากล้วย ไปเงี้ยกำลังเสียวไปเงี้ยกำลังสิโคนลง ต่อไปหาแล้วฮอ ด่วนด่วนจีด่วนจีพี่น้องด่วนจี ไปขี่บรรยากาศรอบบ้านนั่นพี่น้อง เย่ วัน หัวใหญ่ค่ะติดตาม สีทิมลงนี่สิ เดี๋ยวเอาหยวกเดี๋ยวสิไปบอกเล่ามาเอาอยู่นี่ หน้าเราได้หนูมาพี่น้องว่าได้หนูมาขอล้นหนูไว้พะนะว่าสิได้ วัน หัวใหญ่ค่ะติดตาม สีทิมลงนี่สิ เดี๋ยวเอาหยวกเดี๋ยวสิไปบอกเล่ามาเอาอยู่นี่ หน้าเราได้หนูมาพี่น้องว่าได้หนูมาขอล้นหนูไว้พะนะว่าสิได้หยวกใบตองก็คือผ่อนพ่นลงพุ่นละใบตอง หัวหน้าแต่ ทั้งขาวทั้งโขกกับว่าโขกมาได้ดอก สุดหน้า เนาะค่ะเนาะสุดหน้ามาดีกับสิเขารอบ้านบรรยากาศรอบ้าน ออกบ้านมาค่ะพี่น้องออกบ้านมาอันนี้เขาได้หมู่บ้านแล้ว ออกบ้านมาค่ะออกบ้านมา ก็สิเขาไปหาป้ากล้วยอีกป้าหนึ่งพี่น้อง สีทิมลงนี่สิ เดี๋ยวเอาหยวกเดี๋ยวสิไปบอกเล่ามาเอาอยู่นี่ หน้าเราได้หนูมาพี่น้องว่าได้หนูมาขอล้นหนูไว้พะนะว่าสิได้ ไปตองมุกต่อบัดนี้ วันนี้นะเพิ่นว่าเพิ่นได้หนูมาว่าสั่นว่าไปเอาปีเห็นเด้อก็ไปตองว่าสั่นมาพี่น้องนั่นใบตองสิใบตองเถบ่ตา แทงลงพุ่น ได้มาแล้วหมกปีใส่หยวกใส่หยวกใส่ปีนะมันจังเขียนขอบคุณค่ะได้รุ่นแล้วบักขามสุ่ม สมัครใหญ่ๆได้พี่น้องพุ่นล่ะ โอ้บุ่มบ้องแล้วลงแล้วใบตองแกให้เสียวหลายเว้ย เอาทิมไว้นี่ไรใบตอง พุ่นน่ะควายหน่อยอยู่พุ่นอันนี้มาหอดวานพูมาหันมาจะเถียงน้าทั้งสูงๆพุ่นพี่น้อง มาจะเถียงน้าสูงๆบัดนี้มา ใบตองมุกต่อบัดนี้ วันนี้นะเพิ่นว่าเพิ่นได้หนูมาว่าสั่นว่าไปเอาปีเห็นเด้อก็ไปตองว่าสั่นมาพี่น้องหยวกใบตองก็คือผ่อนพ่นลงพุ่นล่ะใบตอง ออกบานมาค่ะพี่น้องออกบานมาอันนี้เขาได้หมู่บ้านแล้ว ออกบานมาค่ะออกบานมา ก็สิเขาไปหาป้ากล้วยอีกป้าหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวขาวๆคนละเดี๋ยวขาวๆเดี๋ยวขาวๆเอาพวกกล้วยเอาหยวกวิธีเอาหยวกพ่อไง นั่นล่ะ หยวกหยวกต่อไปหาแนวฮอ ด่วนด่วนจีด่วนจีพี่น้องด่วนจี ไปขี่บรรยากาศรอบบ้านนั่นพี่น้อง เย่แม่นแท้แน่นอนเลยนี่ขาวปันหยวกคุณล่ะ ว่าสิมาเอาพอตามาเอาให้เอาไปตองสัตว์ลงไปหัน นี่เอาสัตว์ลงไปนี่ตา ครับนั่นใบตองสิใบตองเถบ่ตา แทงลงพุ่น ได้มาแล้วหมกปีใส่หยวกใส่หยวกใส่ปีนะมันจังเขียนขอบคุณค่ะสวัสดี ไปเมียน้องเฮาไปหมกกัน เนี่ยได้แล้วแล้วอีกอุปกรณ์หนึ่ง อุปกรณ์หนึ่งเฮาไปหมกกัน นี่มาเอาหยวกหากล้วย ไปเงี้ยกำลังเสียวไปเงี้ยกำลังสิโคนลง เอาปันหยวก พวกก็สิบ่ได้เอาเมียบ้านเป็นไรซอยเล่าเดี๋ยว หัว ใหญ่ค่ะติดตาม หยวกขาวๆเอาไปหมกหนู หมกหนูค่ะหนกหนูหนกหนู น่ะอุ้ยขาวเนี่ยนี่เขาเอิ้นว่าขาวปันหยวก เห็นไหมพี่น้องขาวปันหยวกสีทิมลงนี่สิ เดี๋ยวเอาหยวกเดี๋ยวสิไปบอกเล่ามาเอาอยู่นี่ หน้าเราได้หนูมาพี่น้องว่าได้หนูมาขอล้นหนูไว้พะนะว่าสิได้แม่นแท้แน่นอนเลยนี่ขาวปันหยวกคุณล่ะ ว่าสิมาเอาพอตามาเอาให้เอาไปตองสัตว์ลงไปหัน นี่เอาสัตว์ลงไปนี่ตา ครับทิมขามไปหัน แล้วท่านได้ขึ้นมาอยู่โอ้พ่อแง่ได้ทอนกล้วยออกมาแล้วพี่น้อง มาเอาหยวกค่ะหยวก หยวกขาวๆ เอาเป็นกำลังใจให้กันบัด สีอ่อนอ้อมอ้อมมาพังบ้านเด้อพี่น้องบัดนี้เพราะว่าตอนว่าหันไปอยู่ทั้งหัวนา อยู่หัวนาอยู่พี่น้องเขารับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขาวๆคนละเดี๋ยวขาวๆ เดี๋ยวขาวๆเอาพวกกล้วยเอาหยวกวิธีเอาหยวกพ่อไง หยวกหยวก ทิมขามไปหัน แล้วท่านได้ขึ้นมาอยู่โอ้พ่อแง่ได้ทอนกล้วยออกมาแล้วพี่น้อง มาเอาหยวกค่ะหยวก หยวกขาวๆรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะหยวกขาวๆเอาไปหมกหนู หมกหนูค่ะหนกหนูหนกหนู น่ะอุ้ยขาวแน่นี่เขาเอิ้นว่าขาวปันหยวก แน่นอนพี่น้องขาวปันหยวกรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ หัว ไงค่ะติดตาม นะ ไปตองหมกต่อบัดนี้ วันนี้นะเพิ่นว่าเพิ่นได้หนูมาว่าสั่นว่าไปเอาปีเห็นเด้อก็ไปตองว่าสั่นมาพี่น้องหากล้วย ไปเงี้ยกำลังสิเอาไปเงี้ยกำลังสิโคนลง ขึ้นขามไปหัน แล้วท่านได้ขึ้นมาอยู่โอ้ไปเงี้ยได้ทอนกล้วยออกมาแล้วพี่น้อง มาเอาหยวกค่ะหยวก หยวกขาวๆ หยวกใบตองก็คือผ่อนพ่นลงพุ่นหละใบตอง เอาไปกำลังใจให้กันบัด สีอ่อนอ้อมอ้อมมาพังบ้านเด้อพี่น้องบัดนี้เพราะว่าตอนว่าหันไปอยู่ทั้งหัวนา อยู่หัวนาอยู่พี่น้องเพิ่นสวัสดีค่ะพี่น้องไปหาอุปกรณ์ หมกหนูอีกกันพี่น้องบัดนี้ พอดีคลิปนี้ได้ปีมาแล้วเนาะ ปีมาแล้วกำลังเดินทางไปหาหัว ไงค่ะติดตาม ขนาดควายหน่อยอยู่คนอันนี้มาหอดวานพูดมาหันมาจะเถียงน้าทั้งสูงสูงคุณพี่น้อง มาจะเถียงน้าสูงสูง วันนี้มาได้รุ่นแล้วบักขามสุ่ม ตะหมักใหญ่ๆได้พี่น้องพุ่นล่ะ โอ้บุ่มบ้องแล้วลงแล้วใบตองแกให้เสียวไหลเว้ย เอาทิมไว้นี่ไรใบตอง อะ ใบตองหมกต่อบัดนี้ วันนี้นะเพิ่นว่าเพิ่นได้หนูมาว่าสั่นว่าไปเอาปีเห็นเด้อก็ไปตองว่าสั่นมาพี่น้องให้พ่อใหญ่เอาให้ว่าสั่นว่าอุ้ยต้นมะขามพี่น้อง มะขามมะขาม โอ้ดกแห้งพี่น้องมะขามมันปีนี้จะหมากยังไงรุ่นแล้วปีนี้หากล้วย ไปเงี้ยกำลังสิเอาไปเงี้ยกำลังสิโคนลง อะ ไปตองหมกต่อบัดนี้ วันนี้นะเพิ่นว่าเพิ่นได้หนูมาว่าสั่นว่าไปเอาปีเห็นเด้อก็ไปตองว่าสั่นมาพี่น้องหัว ไงค่ะติดตาม เอาไปกำลังใจให้กันบัด สีอ่อนอ้อมอ้อมมาพังบ้านเด้อพี่น้องบัดนี้เพราะว่าตอนว่าหันไปอยู่ทั้งหัวนา อยู่หัวนาอยู่พี่น้องเพิ่นสวัสดีค่ะพี่น้องไปหาอุปกรณ์ หมกหนูอีกกันพี่น้องบัดนี้ พอดีคลิปนี้ได้ปีมาแล้วเนาะ ปีมาแล้วกำลังเดินทางไปหาต่อไปหาแล้วฮอ ด่วนด่วนจีด่วนจีพี่น้องด่วนจี ไปขี่บรรยากาศรอบบ้านน้ำพี่น้อง เย่ ไปตองหมกต่อบัดนี้ วันนี้นะเพิ่นว่าเพิ่นได้หนูมาว่าสั่นว่าไปเอาปีให้เด้อก็ไปตองว่าสั่นมาพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้กันบัดนี้ สีอ่อนอ้อมอ้อมมาพังบ้านเด้อพี่น้องบัดนี้เพราะว่าตอนว่าหันไปอยู่เทิงหัวนา อยู่หัวนาอยู่พี่น้องเพิ่นออกบ้านมาค่ะพี่น้องออกบ้านมาอันนี้เขาในหมู่บ้านแล้ว ออกบ้านมาค่ะออกบ้านมา ก็สิเขาไปหาป้ากล้วยอีกป้าหนึ่งพี่น้อง เอาปันหยวก พวกก็สิบ่ได้เอาเมียบ้านเป็นไรซอยเล่าเดี๋ยวออกบ้านมาค่ะพี่น้องออกบ้านมาอันนี้เขาในหมู่บ้านแล้ว ออกบ้านมาค่ะออกบ้านมา ก็สิเขาไปหาป้ากล้วยอีกป้าหนึ่งพี่น้อง ออกบ้านมาค่ะพี่น้องออกบ้านมาอันนี้เขาในหมู่บ้านแล้ว ออกบ้านมาค่ะออกบ้านมา ก็สิเขาไปหาป้ากล้วยอีกป้าหนึ่งพี่น้อง อ่ะ ไปตองมุกต่อบัดนี้ วันนี้นะเพิ่นว่าเพิ่นได้หนูมาว่าสั่นว่าไปเอาปีให้เด้อก็ไปตองว่าสั่นมาพี่น้องให้พ่อใหญ่เอาให้ว่าสั่นว่าอุ้ยต้นมะขามพี่น้อง มะขามมะขาม โอ้ดกแห้งพี่น้องมะขามมันปีนี้จะหมากยังไงรุ่นแล้วปีนี้ นั่นใบตองสิ